เคยเป็นเชฟอยู่กรุงเทพ เป็นลูกน้องเขา บ่อยู่เฮ็ดให้หัวปอดมันกินได้แล้วนี่ มาอยู่บ้านเฮ็ดให้ลูกให้เมียกินดีกว่าสบายใจ
มือแปะแปะไข่ไข่ไข่แปะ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 
ยังยังลูก
ไปเอาไปเอาอันนี้นะไปเอาอันนี้มาเตรียมให้
ไม่ต้องซื้อขนมไม่ต้องข้าม
เออเออเออไปไปเร็วๆไป ไปเร็วๆเอาซองให้เจ้าล่ะ
กระทะต้องฮ้อนทอดไข่
ไปเร็วๆไปเอาอันนี้มาเตรียมไป
ไม่ต้องซื้อขนมมาให้
คุณนายบ้าน
ข้ามนะ
สกปรกอะไรเงี้ยมาเบิ่งเดือนผ่าน หันว่าขั้ว
อืมอยากกินขนม
ข่อยสกปรกนะ เอาสอบมาแน่สอบมาแน่
เอาให้น้ำด้วย
ไปเอาอันนี้นี่ก่อนจะเพิ่งพูด
ผงชูรส น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
อย่าบอกยาก
โอ้
อืม เบิ่งเบิ่งวิธีร่อนไข่นี่ ไข่มันแห้งก่อน ปิดบับเนี่ย นี่นี่นี่ ตบมือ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 
ตบมือตบมือ
ตบมือ
เอาแล้วลูกนั่ง นั่งลงดีๆ
เก่ง
นั่งนั่งเอานั่งดี
ตบมือตบมือ
ปึ๊บเนี่ย
ตบมือ
นะครับน่ากินบ่ครับสุกแล้ว
พูดแค่นี้นะ กระเทียมก็ใส่
กระเทียมก็ไม่ได้ใส่
ลืม
ใส่ที่หลังก็ได้ครับกระเทียม
ได้กระเทียมไม่เสีย
อืม สุกคือเก่าครับ หากินบ่ครับ อันนี้ก็เริ่มนี่นี่ เอามาเตรียมซื่อๆแล้วก็เริ่ม
จะกองก็ได้ ว่ากะตรงนี้ ลงกัน
เรียบร้อยครับ หากินบ่ครับ
ลงกันแล้วพอดี